เอาแล้วนะพี่สาวไม่ได้ต่อเรื่องนี้กันประมาณแบบ3าถึงสอาทิตย์กว่าในความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ไอ้นเอกของเรามันก็ฮีทกับกิ่งหอยพระเอกเนาะไอพระเอกก็ทําท่าท,ทําท,ทรงเหมือนกับว่าจะไปเซิงเซิงมารุกุแต่านเอกน่ก็ปฏิเสธเพราะว่ากลัวว่าตัวเองอะ่ะจะท้องไงไอพระเอกมันก็เหมือนจะพยายามควบคุมตัวเองอะ่ะมันก็บอกว่าโอเคโอเคผมจะไม่อยู่ใกล้คนแล้วกันในขณะที่ไอไนเอกเนี่ยกำลังจะเปิดประตูแล้วออกไปจากห้องเนาะเพราะต้องรีบกลับไปที่ห้องตัวเองไม่อย่างนั้นนะต้องมีอะไรกันแน่แน่เลยอยู่ดีด นายเอกนันก็ตกใจพระเอกก็เลยถามนะว่าคนข้างนอกคือใครหรอเพราะฮีนึกว่าเป็นแม่บ้านอะไรประมาณนี้ไงแต่ว่าไม่ใช่จ้าเป็นพ่อของไอพ้พระเอกเองเลยตอนนี้สถานการณ์ในห้องเนี่ยก็คือตึงเครียดมากเพราะว่าถ้านายเอกออกไปตอนนี้เนี่ยคนพ่อจะต้องรู้แน่เลยว่าแบบเออทั้งสองคนแอบมาทําอะไรกันหรือเปล่าแล้วมันจะดูไม่ดีไอพ้พระเอกก็ไม่ค่อยอยากให้นายเอกออกไปตอนนี้ด้วยเพราะว่าไม่อยากให้พ่อเนี่ยมองว่าแบบเออเป็นคนไม่ดีอะไรประมาณนี้พระเอกมันเลยบอกกับพ่อไปเนาะว่าเออมีอะไรหรอคือว่าผมเนี่ยกาลังแบบนอนอยู่ คนพ่อมันก็ถามว่านอนอะไรตอนนี้ให้ฉันเข้าไปแบบนี้ฉันไม่ต้องจะคุยกับแกไอพระเอกมันก็เริ่มเครียดแล้วจะเอานายเอกไปซ่อนไปที่ไหนดีนายเอกมันก็แบบเครียดเหมือนกันเนาะแบบอยู่ตรงไหนดีอยู่ในตู้ร้ออะไรมันเนี่ยพ่อเอกมันก็เลยลากนายเอกออกไปบนเตียงแล้วก็ห่มพ้าห่มแล้วก็บอกว่าอยู่ตรงนี้แล้วก็เงียบๆนะพ่อผมไม่รู้แน่นายเอกมันก็เลยตอบตกลงไอพระเอกเนี่ยก็ไปเปิดประตูคนพ่อก็เข้ามาแล้วก็มาพูดเรื่องของความรักเนาะ บอกไปว่าจะเลือกอะไรนะก็เลือกให้ม<ๆ>ันดีๆหนุ่มที่พามาวันนี้เนี่ยมั่นใจแหรอว่าเขาจะเป็นคู่รักของแกได้ตลอดไปไอ้พระเอกมันก็บอกเนาะว่าทำไมจะไม่มั่นใจล่ะเขาออกจะเป็นคนดีนายเอกก็ได้ยินเนาะนายเอกก็แบบไม่จริงหรอกเพราะว่าฉันจะหลอกเอาเงินเธอคนพ่อเนี่ยมันก็เหมือนหัวเสียเนาะเพราะว่าเหมือนลูกไม่ค่อยเชื่อฟังเลยคนพ่อมันก็บอกให้ระวังตัวเอาไว้ละกันเพราะว่าฉันคิดว่าฉันมองคนไม่เคยจะผิดและอีกคนพ่อเนี่ยก็เดินออกไปเนาะพระเอกเนี่ยก็เดินเข้ามาแล้วก็มาถามกับนายเอกว่าเป็นยังไงบ้าง พอเปิดผ้าผมเท่านั้นแหละกลิ่นเฟรโมนพิเศษเนี่ยก็คือสะบัดลอยออกมาตีหน้าพระเอกแบบสนั่นเลยหรือก็คือตอนนี้เนี่ยนายเอกฮีทแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปที่เรื่องราวแล้วนั่นเองนายเอกก็ดูเหมือนกับว่าจะควบคุมตัวเองไม่ได้ละก็พยายามเรียกเรียกไอ้พระเอกเนาะแบบช่วยด้วยช่วยด้ยอะไรมันเนี่ยพระเอกมันก็ตกใจอะเพราะว่าถ้ามันได้กลิ่นฟรโมนเยอะเนี่ยมันต้องแบบมันก็น่าจะฮีทตามไปด้วยแน่นอนเราก็ต้องได้มีอะไรกันแน่เลยวันเนี้ยพระเอกมันก็ทำท่าเหมือนกับว่าจะหนีแต่ก็เหมือนหนี ตอนนี้พระเอกมันก็เริ่มที่จะมึนๆมาๆอละในเอกมันก็เหมือนกบว่าจะพยายามปลุกอารมณ์บบพระเอกมั้งประมาณเนี้ยแต่ดูเหมือนกับว่าแบบเหมือนมันปลุกไม่เป็นอะไอพระเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยแอบขำๆนิดนึงเนาะแล้วก็รู้สึกเหมือนเออทนไม่ไหวละสงสัยวันนี้คงต้องได้จัดสักหน่อยไอพระเอกเนี่ยก็เลยจับในเอกมาแล้วก็ค่มแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมอะจะเป็นคนนําเองในเอกที่ได้ยินเนี่ยก็เลยพยักหน้าเนาะเพราะตอนนี้เหมือนเหมือนฮีก็เซียนไม่ไหวแล้วอะไรประมาณเนี้ยพระเอกมันก็เริ่มเล้าลมเล้าลมเล้าลมต่างๆนานา นายเอกมันก็เหมือนทนไม่ไหวละทําไมแล้วลมนานจังนางก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยรีบๆเข้ามาสักทีพระเอกที่ได้ยินเนี่ยก็เลยตอบว่าได้เลยไอพ้พระเอกเนี่ยก็เลยถอดเชือกกเกงออกเนาะแล้วก็เริ่มที่จะสอดใส่ไปที่ตัวของนายเอกหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็มีอะไรกันมีอะไรกันประมาณ2ทีนายเอกเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่เหมือนก็เป็นซอมบี้แล้วก็เป็นซอมบี้ยุงด้วยเพราะว่าตัวเนี่ยแดงกล่ำไปหมดเลยไอ้พระเอกเนี่ยก็ถามว่าไม่เป็นไรใช่ไหมรอยพวกนี้พวกนี้คุณต้องไปทํางานหรือเปล่า ายเอกที่ดีน่ก็แบบลืมไปเลยเนาะว่าพ่งนี้มีงานต้องทํในเอกมันก็กล่าวว่าจะกลับห้องไปนอนแต่พอรู้ขึ้นมาเท่านั้นแหละก็คือเอวเคดเลยจ้ะปวดเอวสุดๆเดินไปไหนไม่ได้เลยไอ้พระเอกที่ดีน่ก็เลยหัวเราะแล้วก็นอนก่อนในเอกเอาไว้บอกว่าคืนนี้ก็นอนที่นี่แหละผมสัญญาว่าจะไม่ทําอะไรคุณอีกในเอกที่ดีมันก็ไม่เชื่อเนาะเพราะว่าพระเอกมันก็บอกว่าจะไม่ทำสุดท้ายก็ทําอยู่ดีไอ้คนพูดไม่จริงไอ้คนโกหกไอ้พระเอกมันก็หัวเราะเนาะแล้วอยู่ดีเนี่ยมันก็เอาลูกอมมินขึ้นมากิน นายเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยถามว่าทำไมคุณถึงชอบกินลูกอมมินจังเห็นมาสักพักแล้วว่าคุณชอบกินลูกอมพระเอกมันก็บอกว่าอ๋อผมเคยเป็นคนที่ติดบุหรี่มากๆเลยนะเป็นคนที่ชอบสูบบุหรี่มากๆติดแบบว่าวันละกล่องเลยก็ยังทําได้นะนายเอกที่ได้ยินก็คือตกใจเลยคนที่ติดบุหรี่นี่ติดขนาดนั้นได้เหรอพระเอกเบอกว่าใช่สมัยวัยรุ่นเนี่ยผมติดบุหรี่สุดๆไปเลยละตอนนี้เนี่ยก็เลยกําลังบําบัดอยู่ลูกอมมินเนี่ยช่วยได้จริงๆนะผมเนี่ยเลยมีลูกอมมินติดตัวแบบเต็ไมไปหมด นเอกที่ดีเนี่ยก็เคยคิดเหมือนกันนาอว่ามันก็เคยมีช่วงหนึ่งที่ฉันเนี่ยก็ต้องกินวเพื่อข้อสังคมจนเราก็เหมือนกับว่าติดวไปในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้ก็เหมือนว่าเลิกได้แล้วล่ะแอนพะเอกที่ดีก็บอกว่าอย่าดื่มวมากเลยนะวน่ะมันไม่ดีหรอกผมก็จะเลิกบุหรี่เหมือนกันโชคดีนะที่ผมเนี่ยคิดจะเลิกบุหรี่ทันร่างกายผมเลยทําให้คุณมีความสุขได้ยังไงล่ะไอ้ายเอกที่ได้ยินคําเสี้ยงๆหอพไปเอกกอดน้นน้วก็จะอ้วกถึงแม้ว่ารู้สึกว่าอยากจะอ้วกแต่ว่าในสมองเนี่ยยยกิดด่าาามันเเรรงงจีขหุลๆ เออเอะไานะพะะ่อสอเรื่องราจะเป็นยังไงเนี่ยก็คงต้องติดตามใน EP หน้าเนาะสำหรัะะบวันนี้เนี่ยโนอาเบลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวัดดีจ้าพ่อสอฟิโดมอนพิเศษ